ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดโครงการในวันนี้เพื่อเป็นการฟื้นฟูกิจกรรมการขับร้องสรภัญญะ เทศบาลตำบลแสดงความเคารพ บูชาพระรัตนตรัยรักษาสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เชื่อมความสัมพันธไมตรีในชุมชน ตลอดจนการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม
พี่น้องผู้ฟังขออัญชุลี ขอพระคุณท่านอีกครั้ง ด้วยพลังรอยยิ้มอีกที วันนี้ที่แฟนคำพระใหญ่ ขอความเห็นใจสงสารปราณี วันที่ 26 ตุลา พวกเรามาร่วมสร้างความดี วัดศรี วิไลแห่งนี้ จะแม้นเฮ็ดดีประเพณีทอดเทียน ท่านนายกจักรพลชัยจันที เป็นผู้คิดทำผู้จัดนักพัฒนา ช่วยเรียกให้พ่อแม่พี่น้อง มาขับร้องสรพันร่วมกันสืบสานนอกเมืองนา ฝรั่งมังค่าให้เศร้าให้เศร้า อนุรักษ์ของดีแต่เก่า เข้าวัดฟังธรรมเชื่อคำพ่อแม่ เข้าวัดฟังธรรมเชื่อคำพ่อแม่ เคารพปู่ย่าตายาย ยาหลายติฝรั่งคนแก่ ถึงแก่แม้ท่านจะเก่าอาบน้ำร้อนก็เราท่านเราจงฟัง เมื่อก่อนอีสานรุ่งเรือง บ่ฝืดเคืองอยู่กินสบายจัง ตื่นเช้าทำบุญใส่บาตรภูมิปัญญาฉลาดไม่ต้องใช้ตังค์ภูมิปัญญาฉลาดไม่ต้องใช้ตังค์นั่นก็วัฒนธรรม อนุรักษ์เสียงแคนเสียงรำ เว้าทางพญาร้องสารพัน แต่งกายกันให้เหมาะสม บางคนชื่นชมขาขาวขาวนุ่งสั้น จำไว้เมืองไทยรายวัน ขอร้องเพื่อนกันจงสร้างสรรค์ความดี ขอร้องเพื่อนกันจงสร้างสรรค์ความดี อย่าลืมวัฒนธรรม ไปถอยลงต่ำยังกะมีซีรี คนอีสานต้องสามัคคี ความดีต้องทำสิ่งสำคัญอย่าลืม ใหญ่ดีใจเบาซื่อซื่อ ลูกหลานอย่าพากันดื้อ สิ่งสำคัญให้ถือวัฒนธรรม สุดท้ายอาวสาน ขอให้ท่านสุภาพสตรี กระตัง ให้ล้นกระเป๋า ทั้งเงินทั้งคำ พร้อมกรรมการ ขอลาท่านสวัสดี ให้กล่าวเมื่อสี วาลานี้จะได้กล่าวเมื่อสี กรรมเวรนี้จะได้เสียลูกแก้ว นางนาน้อยนิทานิงเงานอน นางนาน้อยนิทานิงเงานอนละอ่อนสอนนางมัทสีฟันลา ฝันว่าชายที่หายทั้งกรรมทั้งสังโฆ สังมาโน ขอกราบลา องค์เทพไทยพร้อมเทวา รักษา ผู้สถาน กราบลากรรมการผู้ประทานหมวดทำเรา คนแก่และหนุ่มสาววันที่เราต้องจากกัน ทำกรรมการผู้ประทานหมุนรางวัล จากกันในวันนี้ขอลาดี ใจลาเลย จบลงเท่านี้เอ่ยทุกคนเลยขออำลา จบลงเท่านี้เอ่ยทุกคนเลยขออำลา
ท่านผู้ชมพร้อมคณะกรรมการพร้อมขอเชิญรับชมรับฟัง คณะสรภัญญะจากวัดศรีวิไลมงคลค่ะ
ต่อไปเป็นทีม
ค่ะค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป
จากวัด ศรีวิไลมงคล
เรียนนายจักรพลไส้จันทิต นายกเทศมนตรีตำบลโคกสูง และขอสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกๆท่าน และพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้พวกดิฉัน คณะสรพันธ์เนาะค่ะมาจากชุมชนบ้านสองห้อง ค่ะ มานำกันมื้อนี้10 คนเนาะค่ะสิมาร้องสรภัญญะ ห้ากรเนาะค่ะกรที่หนึ่ง ก่อนบูชา
พุทธบริสุทธิ์ในศีลธรรม ขอบูชา คุณพ
ธรรมผู้ได้นำคำสอนมา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย จึงทรงพระนิพพานทุกสถานความเจริญ ชาติไทยเป็นชาติเราควรรักฝ่ายศาสนา สัมมาสัมพุทโธตรัสรู้พระองค์เอง กราบลงพวกเขาเอ๋ยกราบลงแล้วบ่เอ่ยคืน กราบลงพวกเขาเอ๋ยถึงต้องตั้งหลายซ้อนล้อน กราบลงพวกเขาเอ๋ยถึงทางตั้งขออำลา ขออย่านอนใจเธอที่ขออย่านอนนี่ใจเธอ ขอบคุณค่ะที่เสียงตบมือเนาะค่ะ
คุณแม่บุษาเท้าบุตร คุณแม่สมานสารพัดค่ะ คุณแม่ลิ้มอุดมรักค่ะ คุณแม่นวลอนงชัยโชค เด็กชายเพชรนคร สุริโย คุณแม่ เขียน คุณแม่เขียนศรีชัยยา คุณแม่เกศรบุตรพรหม คุณแม่กึ้งประเสริฐผล เด็กชาย ภูรินทร์พันมินนะคะ อันนี้คือทีม คณะแม่ไม้ป้ายแดงทีมสุดท้ายนะคะ
ขอนมัสการพี่น้องทุกผู้ทุกคนเจ้า อาจารย์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ทีมสุดท้ายเป็นทีม
นะ โมตัสสะ
บ้านลองดง
ภะคะวะโต อะ
เขตเป็นทีมที่สองของเขตหนึ่ง
ระ หะโต สัมมา สัมพุ
ตัสสะ
เสียงดีอยู่
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา กิสนากาลเก กิสนากาลเก จำประเทศสีวันใหญ่ ดอกไม้ มีกลิ่นหอม ดอกไม้ มีกลิ่นหอมดอกพะยอมหอมชื่นใจ ขอบูชาแด่พระพุทธ ขอบูชา แด่
พระพุทธ
ขอ โทษแห่งศีลธรรม ขอบูชาแด่พระธรรม ขอบูชา แด่พระธรรมผู้ได้นำคำสอนมา ขอบูชาแด่พระสงฆ์ ขอบูชาแด่ พอประมาณ มีที่ดิน ที่อาศัย20,000 ไร่ในชุมชน อาณาเขตของตำบลโยชชุมชนตำบลใด ตะวันออกบูรพาจุดที่นานนชัยศรี ด้านทิศเหนือหอระดีโลดโพสีมีเกตแดง ด้านทิศใต้ ก็เป็นแนวจุดก็แก้วเสรภูมิ ตะวันตกโยดโพไซ ทางเชียงใหม่ ได้นอนลง แต่จากนี้มีมา การค้าขาย มีผู้ทำหน้าที่ในเทศบาล 12 ของ14ประเพณี ของเทียน ทอดเทียนในพรรษา เทียน เดียวแสงดูเดียวเพียวเอ กา เดินไปเข้าภูผา เดินไป เข้าภูผา ตามป่าไม้พอมีทาง เสียงร้องนกกา เว้า เสียงร้องนกกาเว้าตามภูเขาใจไม่ดี ฟังเสียงนางสานี ฟังเสียงนางสานีใจวิวรณ์เศร้าโศกา หูฟังเสียงมันร้อง หูฟังเสียงมันร้องคือเสียงน้องมาโนรา สีทนต้องเรียกหา สีทนต้องเรียกหาอยู่ตามป่าหาน้องนา มาฮอดแล้วพุทธแก้วจงรีบมา สาลีวิไลตาจงรีบมา ยิงหัวมัน มากันแม่เก็บมา ทำพ้นห่วงเลนาวการ ของหวานทางของส่งทางของต้มแม่เก็บมา สองพุทธาแก้วแม่เอ๋ยทำไม่เคยไม่เห็นหน้า แต่ก่อนมาละต่างแต่แม่ว่างอยู่ผู้เดียว เหลียวแล ทั้งศาลา ไม่เห็นหน้าสองกุมาร ไป ขอยกโทษ ที่กรรมไป กรรมอย่าได้ติดตาม ตามเขตรั้ว บริเวณ เข้ามาในถิ่นอาราม ทุกทุกคนหวังกุศลติดตาม สร้างความงามกันทุกคน เบื้องต้นได้คารวะบูชา ทั้งธูปเทียนและมาลา ต่อหน้าพระรัตนตรัย ขอศีลจากพระคุณท่านไป แต่ละข้อใดใน ขอให้ได้สมดังใจปอง ฟังเทศน์และฟังธรรม ขอคุณนำจงคุ้มครอง บุญกุศลขอจงเป็นสะพานรับรอง